พ่อใหญ่ชาญ
สวนพ่อชาญ
ทำอยู่ชลบุรี
ทุกคนจ๋า
มาเบิ่งดูยายครับ
มื้อนี้ตาชาญสิพาไปเบิ่งหยังตาชาญ
เบิ่งส้มสวน
ชมสวน
นี่นั่นนี่
ระวังเด้อไปย่างลงไปเจ้าของน่ะเกือบ
ลงที่นึงหาที่วาง
อู้
นี่มันเป็นผักหอมมานี่
บ่รู้แล้วอันนี้
นี่นี่นี่
นั่นนั่นนั่นแม่นอยู่
ผักหอมบ่
ผักหอมบ่พี่น้องแม่นบ่นี่แม่นผักหอมบ่โอ้ผักหอมคือใบใหญ่แท้เอ้ยเอ้ยแม่นอยู่
โมเมนผักหอมดอก โมเมนโมเมน โมเมน
เจ้าของเขาปานนี้บ่จักผักหอม คือบ่ขุดเนี่ยนี่น่ะหมองย่างนี่น่ะ
ที่ผมให้เราว่า
โอ้ เนี่ย เป็นจะไปยากมากยากเอาง่ายเอาค่ะเบิ่ง
รถเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว
พามา อันนี้ซ่านเราพามานี่พี่น้องเอาเลี้ยวๆไปเลยเด้อเอาเงี้ยวๆไป
มันเขากำ
แต่
นี่
อ๋อนี่
เออปลูกไว้มันเขากำ
โอ้นี่มันเข้ากำนะคะทุกคน
นี่ต้นหนึ่ง
วื้ออย่างนี้ซ่านรีวิว
นี่ต้นหนึ่ง
รีวิวสวนเจ้าของ
มันเขากำ
มันขอกำ
เล็กน้อยนี่สิให้สิให้มันขึ้น
ฮะ สามนี่บ่สามหลุม
แม่นสิให้มันขึ้นต้นนี้แล้วกันให้มัน
ไปเรื่อยขึ้นไปฮอดกกพักกระเดาเพียน
ต้นผักกระเดาก็จะเป็นหำ
โอ้
เป็นหำไว้มันเขากำ
<laughs> เออเป็นมันขอกำ
แล้วสามหลุมนี่ได้เป็นรถพิกอัพนี่
ว้าได้หลายคัก
ไว้
ไปไปเบิ่งใส่มองเจ้าของอันปลูก
ไง
เบิ่ง
ได้
มันก็เป็นตะล่มเด้อ
ใหญ่เรามาคนหลุมไว้ตั้งเกี่ยว
เนี่ยดูพี่น้อง
โอ้ ว่าปลูกตั้งๆมาปลูก
เบิ่งพญาสันพี่น้องมันธรรมดาเด้อมันสั้นเด้นี่นะเบิ่ง
เนี่ย
สมัน
ว่า
ภูเขา
ไปปลูกตั้งๆเสีย
ใส่มองปลูก
ก็นี่
เอา พี่น้องอันนี้ถนนเบิ่งเบิ่งสั้นกับสั้นเบิ่งคันคันแม่นจังซี่ก็เป็นสีแล้วพี่น้องเบิ่งมือปี๊บไปจังซี่
นี่ไปตู้ไทย เพราะแมงเรามาเสียใจกับจกไม้มันหลาย
วัน <laughs>
เป็นจกไม้
พญาสันเราพามารีวิวเบิ่ง
เนี่ย มาพี่นี่ไปตู้ไทย
ไอ้ตัวไทยแถวนี่
เออนี่ แม่นี่แถววนไปตู้ไทย
อืมเอา
แถวล่างนี่กำลังก้นหลุมที่ปลูกพริกปลูก
อ่า
ปลูกเขีย
อ่า
ปลูกเขียอันนี้ไผ่ตู้ไผ่ตู้บ้านเฮานี่
ไอ้ตัวเล่า
ไผ่ตู้เล่า
ใส่ออมใส่แกงใส่หยังไป
แม่น แม่นี่ผมหุ้งกับกำลังคุณนั่นผมบอก
โอ้ ฟาดมาเฮ็ด
โดนที่ปลามันงามมัน
อยากมาเฮ็ดมาเพี้ยนงามหนึ่งพี่น้อง
ปลามันงามดีป่ะ ยายมันเห็น
เบิ่งดูผักอีตูปาด
ไอ้ตู้ว่าเก็บเอา
บ่บ่อยากได้ผักอีตูเบิ่งแน่
เก็บเอาที่ละ
ปลูกมะเขือเทศแต่ว่าบ่มีลูกคือกันจำพ่อบ่ละจำพ่อพิการหลาน
เอาอยู่บอกไอ้ตู้
บ่อยู่บ้านก็มีหลาย มีแต่เย็นอ๋อนี่ตินี่ติบ่พ่อน้ำน่ะ
นี่น้ำ
อ๋อ
น้ำไม่หลุดละ
น้ำอยู่ในหลุมนี่ใส่เบิ่งอ๋อมีน้ำอีหลีบัดใด
นี่น้ำน้ำอยู่นี่วัดตีวัดชาตินี่เด้
น้ำมาใส่ เตี้ย
มันท่อมันซึมท่อแตกมันซึม
เอาเขาบ่จักติว่ามันซึมเตี้ยซึมฮอดขี้ดินเปียมองเนี่ย
เออมันซึมลงมา
แม่กัน มันนี่เฮาก็ตั้งน้ำอยู่หันมาหด
แล้วนั่น
เลิกปานใดยังเบิ่ง
มันเลิกอยู่แล้วมันเลิกไปพุ่น
พ่วงบ่
น้ำมันออก
เอาเฮายังมาตักบัดนี้ก็คั่ว
อันสีดิ
มาพี่น้องมันธรรมดาเด้เบิ่งเด้อ
ปลูกหลายโพดใหญ่
ปูนบัดนี้ถนนปูน
ว่ามันจะให้เฮ็ดหลายปานนี้
ร้านอยู่ซื่อพุ่น น่ะ
ปานนี้
ใส่หมองบักอือ
เออมันเบิดแล้วเด้
ปลูกอยู่ซื่อนี่
โละแล้วเด้นี่เด้หลุมมันหลุมเก่ามัน
คัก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 
แต่หลุมเก่ามันพ่อใหญ่ชาญ
เชิญพระยาชาญ
ทำอยู่ชลบุรี เบิ่งไผอีตู้รถพี่น้องตะไคร้ก็มีไผอีตู้ก็มีต้นหมกฮวงกำลัง เป็นหมากตะดินเด้อพี่น้องนี่ แต่ว่ากำลังสิจอดอก
เออ
อืม
พอใจบ่พอใจบ่
สวนพญาซ่านพอใจ
ปาด
นี่ก็ ผักอีตูบ้าน
อืม
ผักอีตูไทย
อืม
บักโตน
อืม
ตะไคร้มีหมดทุกอย่าง
อืม